ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นตัว Electric Chainsaw Adapter นะครับก็คือว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่เป็น เลื่อยโซ่ครับเลื่อยแบบโซ่นะติดกับตัวเจียมือนะครับผมนะครับขนาด 11.5 นิ้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ แล้วก็ประกอบยังไงนี่คือยังไม่ได้ประกอบเลยนะครับผมนะครับ ครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ ภายในกล่องก็จะมีคู่มือให้นะครับ1ฉบับนะครับ อะไรนี่คือผมก็ยังไม่เคยประกอบนะ เดี๋ยวมาลองทำพร้อมๆกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือของเขานะครับผมนะครับ แล้วก็มีตัวประกบข้างนะครับ อันนี้มีน้ำมันให้ด้วยนะครับ ไว้ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็มีโซ่นะครับ แล้วก็มีตัว เขาเรียกอะไรตัวประคองใบเลื่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นกาดนะครับ แล้วก็เป็นฝาปิดกับมือจับนะครับภายในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ ภายในกล่องมีเท่านี้เนาะ ครับ เดี๋ยวเราประกอบตามคู่มือเลยนะครับ เขาก็บอกว่าให้เราเอาเจียมือนะ มาใส่ไว้กับตัวแหวนพลาสติกที่เขาให้มาก็คืออันนี้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปลองตัดต้นไม้จริงๆกันเลย ดูซิว่ามันจะขาดจริงไหมนะครับ ไม่เคยลอง อันนี้ซื้อมา150เองครับ ถูกมากนะครับ ให้เอาแหวนอันนี้ครับไปใส่ไว้ที่เจียมือนะครับผม นะครับ เจียมือเราก็ต้องแบบนี้นะ นี่คือผมใส่ใบตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องถอดออกก่อนนะครับ ต้องถอดใบตัดออกก่อนนะครับ เราถอดใบตัดออก ใครจะใช้เป็นเจียมือไฟฟ้าก็ได้นะ แต่อันนี้คือผมมีตัวนี้มันไม่ได้ใช้อยู่ก็เลยเดี๋ยวเอาตัวนี้มาตัด เอามาลองดูนะครับ ให้เราถอดตัวกันใบนี้ออกมานะครับ ถอดออกมานะครับ ถอดใบนี้ออกมานะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราเอาตัว แหวนพลาสติกไปใส่แทนนะครับ อันนี้เราก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็แหวนพลาสติกนี้เอาไปใส่นะครับผม ใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ ก็พอดีเลยนะครับนี่ครับ ใส่เข้าไปก็จะพอดีแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ให้เราเอา เดี๋ยวผมดูตามคู่มือเลยนะ เพราะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ เอานี้ออกนะครับ เอาตัวรองใบออกด้วยนะครับ ต่อมาก็ให้เราเอาตัวนี้ครับ มาใส่เข้ากับตัว เลื่อยของเรานะครับ แบบนี้นะครับ ในชุดเขาจะมีหกเหลี่ยมมาให้ด้วยนะครับ ในชุดก็จะมีหกเหลี่ยมมาให้เราเอาหกเหลี่ยมมาไขตรงนี้ออกมาก่อนก็ได้นะครับ ครับ อย่างนี้ ในลักษณะนี้นะครับ อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตามแบบเลยนะครับ ให้มันแน่นหน่อย โอเคนะครับ อันนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วหนึ่งขั้นตอนนะครับก็ลองขยับดูก็แน่นนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วก็ต่อมานะครับให้เราเอา ตัว ฟันนะครับเขาเรียกอะไรฟันหรือปะเนี่ยครับอย่างเงี้ย มาใส่เข้าไปแทนเนี่ยครับมันจะมีบากร่องนะครับ มันจะมีบากร่องแบบนี้นะครับใส่เข้าไปแทนตัวล็อกประคองใบของเดิมนะครับอย่างนี้แล้วเราก็เอาตัว ล็อกของเดิมเรานะครับใส่ประกบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ ผมขออนุญาตล็อกนิดนึง ไม่ถนัด โอเคแต่ตอนนี้ก็ล็อกแล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะเนี่ยครับล็อกไปแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้เราเอา ตัว นี้นะครับตัวประคองโซ่หรือเปล่า นะครับตัวเนี้ย แบบนี้นะครับ ล็อกเข้าไปที่ ตรงนี้ แบบนี้ครับเนี่ยครับล็อกเข้าไปแบบนี้นะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตัว รางโซ่นะครับมาใส่ เนี่ยรางโซ่มาใส่แบบนี้ แต่เราต้องตั้งยังไงก่อนก่อน เหมือนเราต้องตั้งก่อน อ่ะอย่างนี้ครับอ่ะใส่แบบนี้นะโอเครู้ละใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าเอาโซ่มาใส่ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นโซ่นะก็มาใส่ไว้ที่รางของเขา อ๋อตัวประคองใบมันจะมีร่องอยู่นะครับให้เราเอาโซ่ไปใส่ไว้ที่ร่องนะครับ ต้องใส่ด้านไหน น่าจะด้านไหนก็ได้ เนี่ยครับมันก็จะวิ่งแบบนี้ ต้องใส่ด้านไหนแล้วก่อน เดี๋ยวผมขอดู ใบมันจะหมุนแบบนี้นะครับ โซ่นะโซ่มันจะมีฟันอยู่นะครับ เนี่ยมันจะมีฟันโซ่อยู่ให้เราเอาด้านแหลมๆเนี่ยหันไปทางที่ใบที่เครื่องมันหมุนนะครับผมนะครับทางนี้เนาะ อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ เนี่ยครับใส่เข้าไปในร่องอย่างนี้นะครับอันนี้คือใส่แล้วนะเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ไปประกบแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่ร่องอีกทีนะครับ อย่างนี้อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ มันก็จะตึงแบบนี้นะเนี่ยครับลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาฝาสีดำมาประกบนะครับ ปึ๊บ มีน็อตให้อีก ฝาสีดำประกบอย่างนี้นะครับ เห็นนะผมก็ไม่เคยทำอ่ะอย่างนี้ แล้วก็น็อต มาใส่เข้าไป อ๋อต้องมีแหวนด้วยนะครับ ใส่แหวนด้วยนะครับมันจะมีน็อตแล้วก็มีแหวนให้นะครับใส่แหวนด้วยโทษทีนะครับ ใส่แหวนด้วย ใส่2ตัวเลยนะครับเหมือนกันใส่แหวนก่อนนะครับ แล้วก็เอาน็อตมาใส่นะครับ นี่นะครับ นะครับใส่ ก็ขันตึงมือก็พอนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกเนาะ นี่ครับ จริงๆด้วยมันจะมีลูกศรเห็นไหมฮะลูกศรเนี่ยก็จะหมุนไปทางนี้นะครับตัวเครื่องนะครับ เนี่ยตัวเครื่องมันก็หมุนไปทางนี้เหมือนกันเห็นไหมฮะเพราะมันหมุนไปทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวใบเนี่ยแหลมๆฝั่งที่เป็นยาวๆแหลมๆนี่ที่มันชี้ตรงเนี้ย ต้องวิ่งไปทางนี้นะครับเนี่ยต้องวิ่งไปทางนี้แล้ววนกลับมาตรงนี้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เป็นเครื่องมือที่ผมว่ามันอันตรายนะเดี๋ยวเราใช้แค่ครั้งเดียวแหละแล้วเดี๋ยวผมก็จะถอดเก็บนะครับอันนี้ก็พอดีว่าซื้อมาแล้วก็เลยมาลองเอามาใช้งานดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ อ้าวผิดเหรอ ผิดเหรอ <laughs> ผิดนะต้องใส่นี้ด้วยต้องใส่นี้ด้วยเดี๋ยวถอดใหม่ ลืมใส่นี้ครับต้องใส่นี้ด้วยนะผิด แล้วทำไมในคู่มือมันไม่บอกนะเนี่ยในคู่มือให้ไขน็อตเข้าไปเลย อ๋อนี่มีใบนี้อยู่ผมไม่ได้มองนะครับเดี๋ยวเราถอดใหม่ เพราะว่ามันเป็นเซฟนะครับพวกนี้ต้องป้องกันอันตรายนะครับ ประกอบไม่ยากนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็ ที่สำคัญเลยผมมองว่า ครับก็ประกอบไม่ยากนะครับแต่ที่สำคัญอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เนี่ยครับ ครับเราขันไปเลย โอเคพออยู่เนาะไม่ต้องแน่นมาก เดี๋ยวตอนเราใช้เสร็จแล้วต้องถอดนะครับแค่นี้นะครับแล้วก็ส่วนอันนี้ เป็นด้ามจับนะครับเราก็มาใส่ไว้ตรง จับอย่างนี้โอเค มือจับต้องใส่ลักษณะแบบนี้นะครับเอาด้านที่โค้งๆขึ้นนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ เขาจะมีน็อตได้2ตัวนะครับใส่เข้าไปเลย ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ครับตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองตัดจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดท่อนไม้เนี้ยออกนะครับ ลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปใส่ถุงมือกับแว่นตาก่อนนะครับรูปร่างหน้าตาประกอบเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีนึง นะครับแบบนี้
เหมือนเจสัน
ใช่เหมือนเจสันเลยแม่บอกเหมือนเจสันเลย นะครับ แต่ตรงเนี้ยเน้นอีกทีต้องขันให้แน่นเลยนะเพราะตรงนี้มันจะบิดได้นะครับเพราะถ้าเราจับไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันจะบิดนะครับ ครับ นี่ครับแบบนี้เนาะ นี่ครับรูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ประกอบแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับประมาณนี้เดี๋ยวใส่อะไรไม่ใช่จระบีใส่น้ำมันจักรเข้าไปตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวให้ มันเข้าไปหล่อลื่นแล้วเราจะไปลองใช้งานดูจริงๆว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ลายหลัง
ครับตอนนี้ก็ ใส่เครื่องไม้เครื่องมือป้องกันแล้วเดี๋ยวเราจะทำการตัดต้นไม้นะเนี่ยต้นใหญ่นี่เลยนะ
แบบไม่ได้พูด
โอ้โห นกกระจุยเลย นะครับก็เสียงดังพอควรนะเดี๋ยวเราไปลองตัดกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับไม่ได้จะได้เรื่องหรือเปล่านะเดี๋ยวให้แม่ถือกล้องให้ดีกว่า
เจสันเดอะริปเปอร์
ถือให้หน่อย เหมือนเจสันไหมล่ะเนี่ย
เจสันเดอะริปเปอร์โอเค
เอาละนะ
โซนิก
เราตัดตรงไหนก่อน ข้างบนก่อนนะ
เอาที่ถนัดเลย
อันนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อนนะ เราต้องจับให้มั่นเลยนะเพราะว่ามันแรงมาก โอเคขาดแล้วครับใช้ได้เลยนะ ขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้ข้างนอกก็ได้
โอ้โหตกใจหมด
เดี๋ยวเราจะตัดท่อนนี้ออกด้วยนะเอาให้เกลี้ยงเลยนะครับ
ป๊าป๊าร้องไห้เลย
ไม่ต้องตั้งไม่เป็นไร
อันนี้เอาไปลูก น้าขี้เกียจไงน้ายังขี้เกียจเลยน้าก็เข้าใจคน
ขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตัดให้กุดเลยตัดให้กุดไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดแล้วนะครับลืมถามแม่เลยอะว่าตัดได้เปล่า มันตัดดีเหมือนกันนะ ขาดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวโอเคแหละก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเนี่ยใช้ได้ดีเลยนะแต่ข้อเสียคือถ้าเราใช้แล้วเราจะใช้เจียมือเนี่ยเราต้องถอดหมดเลยนะครับแล้วก็เอาเจียมือออกมาใช้นะครับผม นะครับก็ ลองดูเป็นตัวอย่างนะสำหรับใครที่ใช้แล้วก็เรื่องความปลอดภัยก็ ต้องดูนิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นงานตรงนะครับเขาเป็นดัดแปลงมาเราก็ต้องใช้ระวังนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยโซ่หย่อนก็ต้องคอยตั้งนิดนึงนะครับ โอเคแหละก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังหาซื้อเจ้าตัวนี้อยู่นะใช้งานได้ครับใช้งานได้ดีแล้วผมตัดกุดเลยนะครับ ก็
เท่าไหร่อะราคา
ซื้อมา150เอง
ใช่หรอไม่จริง
จริงซื้อมา155 บาทถูกมากนะครับ พอดี
คุ้มอ่ะ
จริงๆมีค่าส่ง30นะสั่งในแอปนั่นแหละแต่พอดีตอนนั้นสั่งไม่มีค่าส่งด้วยเลยลองสั่งมาแล้วมันใช้ได้นะครับ เนี่ย150 บาทนะครับ
ใช้จริงจังได้เลยอ่ะ
ใช้ได้เลยโอเคแล้วครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับงั้นก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่